สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมหน้าโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่ 15 นะครับผมพฤศจิกายน 2564 นะครับผม วันนี้นะครับผมเข้าสู่นะครับผมหน้าแล้งนะครับผมหน้าลมหนาวเข้านะครับผม เข้าสู่ช่วงเทศกาลนะครับผม ปั๊มน้ำนะครับผมหน้าแล้งใครที่อยากมีปั๊มน้ำบาดาลนะครับผมลงดูดบาดาลสำหรับหน้าแล้งนะครับผมเพื่อทำการเกษตรนะครับผมราคาไม่แพงนะครับผมสินค้าราคามีการรับประกันนะครับผม สินค้าราคาไม่แพงนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ร้านนะครับผมร้านของผมอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมอยู่ที่บ้านคือม่วงนะครับผมอำเภอนนอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมา วันนี้พา FC หลาย ๆ ท่านนะมาดูเรียกชมสินค้าหน่อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นสินค้าบางส่วนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะผมกำลังจะนำเข้าอีกเยอะนะครับผม อันนี้ที่เห็นนี่ก็เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับผม ท่อออก 3 นิ้ว ตัวนี้นะเป็นปั๊มแรงดันปั๊มชนมอเตอร์นะครับผมไว้อัดสปริงเกอร์ระยะทางไกลๆได้นะครับผมตัวนี้นะครับผม ใช้แผ่นโซล่าเซลล์8แผ่นนะครับผมตัวนี้ปั๊ม3แรงอัดสปริงเกอร์แรงมากนะครับผม ส่งไกลได้ประมาณสัก500 เมตรนะครับผมสำหรับปั๊มหอยโข่งตัวนี้นะครับผมเป็นปั๊มแรงดันนะครับผม ส่วนที่เห็นนี่ก็จะเป็นนะครับผมปั๊ม submerse นะครับผมดูดน้ำบาดาลนะครับผม1แรง2แรง3แรงนะครับผมมีหมดนะครับผม นี่ให้ดูปั๊ม submerse หน่อยนะครับผมปั๊มดูดน้ำบาดาลนะครับลักษณะแบบนี้นี่เป็นตัวเก่านะวางไว้นะครับซึ่งเป็นตัวที่มีปัญหาลูกค้ามาเปลี่ยนนะครับผมเราเปลี่ยนตัวให้นะครับผม ส่วนแผงนะครับผมทางทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมก็จะเน้นเป็นแผงนะครับผมแผง mono นะครับผมยี่ห้อมูลเลอร์มั่งนะครับผม ตอนนี้ยี่ห้อมูลเลอร์ราคาอาจจะสูงนิดแต่ลูกค้าท่านไหนอยากได้ก็โทรติดต่อได้นะครับผมราคาสูงหน่อยนะครับผมแผงมูลเลอร์มาตรฐานเยอรมันแผง mono นะครับผม หรือว่าท่านใดนะครับผมอยากได้แผงรับแสงสองด้านนะครับผมราคาไม่แพงนะครับผมแผงหลังใสรับแสงสองทางนะครับผม mono half cell นะครับผมก็มีนะครับ ทางร้านเราก็มีจัดจำหน่ายให้นะครับผม หรือช่างท่านใดนะครับผมอยากจะซื้อสั่งไปติดตั้งเองราคาโรงงานนะครับผม เราก็จะมีปั๊มยี่ห้อเฮนโดโลโจไดนะมีหมดนะครับผม หรือว่าท่านใดนะครับผมกลัวติดตั้งเองไม่เป็นอยากให้ช่างประกอบไปให้จากทางร้านเลยเราก็จะประกอบให้แบบนี้เลยนะครับผมนี่ ประกอบให้เรียบร้อยแบบนี้นะไปเพียงท่านเข้าสายไฟ3เส้นนะมีไขควงตัวเดียวนะเปิดใช้งานได้เลยนะครับผมเราก็จะมีตัวกันฟ้าผ่าไปให้ต่อเข้าราง terminal ให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าต่อผิดนะผมผัวเมียก็ต่อเองได้นะถ้าซื้อไปจากผมอำนาจโซล่าเซลล์ หรือว่าท่านไหนนะครับผมไปนอนนานะครับผมอยากมีทีวีโทรทัศน์พัดลมทีวีตู้เย็นไว้ใช้นะครับผมก็จะมีชุดนี่ครับผมชุดระบบ off grid นะครับผมเปิดไฟโทรทัศน์พัดลมทีวีตู้เย็นได้นะครับผมนะเราก็จะต่อให้เป็นแบบนี้เลยมาตรฐานนะครับผม เราจะมีหน้าจอโชว์หลักฐานนะครับผมว่าแบตจะมีเท่าไหร่ต่อ surge protection ให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมว่าจะต่อผิดนะครับผมเอาไปต่อแบตเตอรี่เสียบแผงใช้งานได้เลยนะครับผมแบบนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมช่วงนี้ต้อนรับลมหนาวนะครับต้อนรับหน้าแล้งนะครับสินค้าช่วงนี้ราคาไม่แพงนะครับผมโทรมาสอบถามผมได้ไม่ว่าจะเป็นปั๊ม submerse เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับผมสินค้าของผมทุกอย่างรับประกัน2 ปีนะผมมีปัญหาเปลี่ยนตัวไม่ต้องซ่อมนะครับผมว่าผมซ่อมไม่เป็นนะผมอำนาจโซล่าเซลล์สวัสดีครับผม